ต้นหม่อน ต้นหม่อน ต้นหม่อนบันเบอรี่ หม่อนบันเบอรี่ หม่อนมันเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูก ลูกยัง ลูกยังไม่แดง ลูกยังไม่โตมากนะคะ ลูกยังไม่โตมากค่ะ ตรงนี้คือลูกที่แดงแล้วค่ะ เริ่ม เริ่ม เริ่มสุกค่ะเพื่อนๆ ต้นมันเบอรี่หรือใบหม่อนที่ เอ่อ เอาไปเลี้ยงไหมนะคะ เอาไปเลี้ยงไหม เลี้ยง เอ่อ ตัวไหมนะคะ ตัวไหมที่เราเอามาทำผ้าไหมนะคะ พอตัวไหมที่เรา ที่มันแก่แล้วมันก็จะห่อหุ้มไปด้วย เอ่อ เปลือกสี สีทองทอง สีแก่นะคะ เป็นสีทอง แล้วก็ เราก็เอามาชักใย สาว ไอ้สาวใยนะคะ เพื่อนเพื่อนบางคนที่อายุเยอะแล้วอ่ะก็คงจะรู้เหมือนดิฉันนะคะ ถ้าเป็นเด็กเดี๋ยวนี้บางคนเขาก็ไม่ทราบค่ะ ว่าใบหม่อนเนี่ยทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าใบหม่อนนี่ก็เป็น ทำเป็นชาใบหม่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเรียกชื่อภาษาฝรั่งก็เป็น เอ่อ เป็น มันเบอรี่นะนะคะ ที่เขาเรียกกันนะคะ นี่ค่ะ ดิฉันมาเจอพอดีเลยค่ะ ดิฉันก็ถ่ายค่ะ ถ่ายพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายให้ดูนะคะว่า เอ่อ ดิฉันชอบ ดิฉันก็ปลูกไว้ค่ะ แต่ตอนนี้มันตายไปแล้ว มันไม่มีคนดูแลค่ะ นี่ตอนนี้ก็ ธรรมชาติ ธรรมชาติสวยมากเลยค่ะ นี่ตรงนี้มี มีลูก ลูกอ่อนๆที่กำลังจะโตนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ลูกอ่อนๆที่กำลังจะโตค่ะ นี่ค่ะ ลมมันพัดนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะมีลูกแดงด้วยค่ะ ดิฉัน ดิฉันเอาลูกแดงไปไว้ตรงไหน ดิฉันจำไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เจอแล้วค่ะ ลูกแดงๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงนี้ลูกแดงๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกแล้วเขาก็ ไว้ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่ค่ะ มันก็เลยไม่ ก็ปล่อยทำ ปล่อยตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะ เขาก็โตของเขาเองค่ะ นี่ค่ะ เป็นพวงเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ ดิฉันจะถ่ายมุมไหนให้เพื่อนๆเห็นชัดๆคะ ถ่ายมุมนี้มันจะมืดนะคะ เนี่ยค่ะ แดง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 เลยค่ะ ทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ต้นมัลเบอรี่นะคะ หรือหม่อน ต้นหม่อนที่เอาไปเลี้ยงไหม ต้นหม่อนที่เราเอาไปเลี้ยงไหมนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ค่ะเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แก่ดิฉันนะคะ ยอดงามมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็ ถ่ายไม่ถึงค่ะ ถ่ายไม่ถึง เอานี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม สวยงาม ลูกแดงๆค่ะ ลูกแดงๆ นี่ค่ะ อืม ภาพมันไม่ค่อย ดิฉันเล็งไม่ค่อยชัดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ